และนี่คือพื้นฐาน ROV ควรรู้ ที่จะช่วยให้ทุกคนเพิ่มโอกาสชนะ มีโอกาสได้ดาวมากขึ้น โดยจะมีอะไรกันบ้างติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง โดยเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการแนะนำ basic พื้นฐาน ROV ที่ช่วยให้ทุกคนเนี่ยเก็บดาวได้ง่ายขึ้น ถ้าหากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับ โดยพื้นฐานที่หนึ่งนั่นก็คือการ draft แบนตัวละครนั่นเองแหละครับ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าในเกม MOBA เนี่ยการเลือกแบนฮีโร่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะก่อนที่เกมจะเริ่มเนี่ยหน้าการเลือกแบนฮีโร่เนี่ยก็ถือเป็นตัวตัดสินเลยนะครับว่าฝั่งไหนเนี่ยจะเล่นยากจะเล่นง่าย ฝั่งไหนจะเป็นฝ่ายได้บุกเกมฝั่งไหนเป็นฝั่งที่ตั้งรับ
ก่อน
โดยวิธีการเลือกแบนฮีโร่แบบ basic พื้นฐานเนี่ยผมแบ่งให้เป็น2วิธี คือ 1. การเลือกแบนฮีโร่ meta ซึ่งฮีโร่ meta เนี่ยคือฮีโร่ที่มีความเก่งมากๆในช่วงนั้นๆ 2. การเลือกแบนฮีโร่ทำลาย comp ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนเนี่ยต้องการที่จะเล่น comp อย่างคาเฟหมิงแวนหมิงการให้เพื่อนเนี่ยทำการแบนฮีโร่ที่มีความสามารถในการ counter comp ของเรายกตัวอย่างเช่นฮีโร่อย่างคิสซิกเนี่ยจะเป็นตัวที่แก้ comp คาเฟหมิงได้เก่งมากๆ หรือมีหน้าเนี่ยก็แก้ comp คาเฟหมิงได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนต้องการเล่นฮีโร่ comp หมิงบวก carry เนี่ยก็ให้แบนฮีโร่อย่างพวกคิกซิกหรือมีหน้าทิ้งไปนะครับอันนี้เนี่ยมันคือตัวทำลาย comp จะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นโอกาสได้ดาวมากขึ้นนั่นเอง
2